กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ HeyHa Royale นะครับซึ่งเกมนี้มาในแนวthird person shooter นะครับหรือว่ามุมมองบุคคลที่ 3 ยิงกันนั่นเองครับกราฟิกน่ารักน่ารักตามที่เห็นจุดเด่นเลยก็คือว่าเกมนี้มันจะมีปืนและปืนเนี่ยมันจะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยอย่างเช่นตั้งกำแพงหรือว่าการแบ่งร่างนะครับช่วยกันยิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็น่ารักดีครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลย สำหรับโหมดการเล่นนะครับก็มีค่อนข้างหลากหลายครับท่านผู้ชมเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับคลาสสิกคลาสสิกนี่คือเล่นแบ่งฝ่ายยิงกันนั่นแหละนะครับเป็น team deathmatch 4v4 นะครับแล้วก็จะมีพวกมาตามช่วงเวลานะครับอย่างเช่นอันนี้เป็น Energy Wall แล้วก็จะเป็น 4v4 เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีพลังงานเกิดขึ้นตรงกลาง map ฝ่ายไหนเก็บพลังงานได้ครบ 10 แต้มก่อนมันก็จะเริ่มเขาดาวอะไรเงี้ยนะครับส่วนนั้นต่อมาคาวบอยอันนี้จะแข่ง 8 คนเป็น free for all นะครับใครเก็บแต้มได้ครบ 800 แต้มก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนอันนี้เป็นเตะบอลครับอันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นทีมเหมือนกัน 4v4 นะฮะก็ถ้าเกิดใครสามารถเตะบอลไปใส่ฝั่งตรงข้ามได้เยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างหลากหลายเท่านั้นไม่พอนะ มี co-op ด้วยนะครับ Guard Vault นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเล่น 4 คนนะครับแล้วก็จะมีศัตรูเนี่ยมาบุกเรื่อยๆ แล้วก็ต้องป้องกันไปให้ได้ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีระบบการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับคำถามต่อมาคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมได้นะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนมันจะมีรูปเพื่อนอยู่หรือจริงๆกดด้านขวาล่างตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมีตัวบวกอ่ะเมื่อเรากดมาแล้วนะครับเพื่อนคนไหนที่เรามีแล้วนะที่เรามีแล้วเนี่ยแล้วเขาว่างอยู่เราสามารถอินไว้เข้ามาในทีมได้ถ้าเกิดเราจะ add เพื่อน add ตรงไหนด้านล่างเลยตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็กรอกชื่อเพื่อนไปแล้วก็ add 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 ได้เลยเต็มที่ส่วนคนที่เขา add มาก็คือจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มากดรับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ออนไลน์ให้มันพร้อมกันนะแล้วก็จะได้ชวนกันเข้ามาเล่นในทีมเดียวกันได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากหาทีมแบบขาจรมันก็ทำได้เหมือนกันนะก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกบริเวณที่เป็นรูปไอ้เนี่ยธงอ่ะ แล้วเราก็กด recruit แค่นี้แหละอันนี้คือเราจะไม่ได้เป็นตัวของการชวนเพื่อนแล้วก็คือชวนคนทั่วๆไปถ้าเกิดใครเขาดูช่องแชทอยู่แล้วเขาอยากเล่นกับเราเขากดจอยเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นให้ดูเลยกันแล้วกันว่าเป็นยังไงครับกด go ได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ โอเคดูบรรยากาศการเล่นเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะก็ยิงศัตรูให้ตายให้หมดแค่นั้นเองครับใครทำแต้มได้30แต้มก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับซึ่งปืนก็จะมีหลากหลายด้วยนะครับแล้วก็แต่ละปืนเนี่ยจะมี status แล้วก็มีตัวของ skill ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นตัวของโล่กำบังนะครับเราสามารถยิงทะลุออกไปได้นะครับแต่ศัตรูยิงไม่ได้นะ โอ้โหคนนี้พิ้วจังวะ แล้วก็การยิงครับมีทั้งแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีทั้งแบบว่าเราเล็งเองได้ด้วยนะครับก็คือมีทั้ง2แบบเนาะ โอเคนี่คือเป็นบรรยากาศนะครับส่วน map มันก็จะสุ่มๆกันไปก็แล้วแต่นะครับว่าจะเจอ map อะไรนะครับ ศัตรูเขาอยู่ข้างบนอ่ะเขาก็โดดหยองแหยงหยองแหยงอ่ะยิงใครไม่รู้เดี๋ยวผมกางโล่ก่อนแล้วกันยิงฟรีเห็นไหมครับยิงฟรี reload ก่อน โอเคยิงฟรียิงฟรี ก็โดดอะไรยองแยงยองแยงตรงนั้นน่ะ เสียเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้ว เฮ้ยข้างหลัง กลางโลยิงฟรีครับผมมันก็ยิงเหมือนกันเรียบร้อย โอเค ทีมเราดูเหมือนจะได้เปรียบนะครับค่อนข้างเยอะเลยด้วย เอาไม่นี่ไม่นี่ดูคะแนนด้านบนอันนี้มันจุดเกิดของศัตรูแล้วไม่ควรเข้าไปแล้วเอาจริงๆเข้าไปแจกแต้มเขาเปล่าๆ กลางโล่ก่อน กลางโล่แล้วยิงฟรีจ้า แตก โอ้โหลูกซองเหรอ ได้ยินเสียงก็น่ากลัวแล้วอ่ะ โอ้โหลูกซองเว้ย โอเค ตั้งโล่แล้วยิงรัวๆเฮ้ย ไอ้นี่ลูกซองเหรออันนี้ต้องรีบยิง โอเคเฮ้ยได้เปรียบเยอะแล้วอันนี้17แต้มแล้ว มาเด้มาเด้ มาเด้ มันมากับโล่เลยว่ะ ยิงทะลุโล่ไป เออ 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 มีปิงเล็กน้อยมีปิงเล็กน้อยแต่นี่คือผมเลิกเซิร์ฟ Southeast Asia แล้วนะ โอ้ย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 ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับตายศพแรกครับผมคะแนนยังนำเยอะอยู่ไม่เป็นไรครับรอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เกิดใหม่ เฮ้ยโอ้โห มันกระโดดยิงผมหน้าแทบไหม้ เฮ้ยใครปาระเบิดอ่ะ ไม่ใช่ผมเนาะ เฮ้ยอีก5ตัวเองกลางโล่ แตกพวกนี้มันหารู้จักเข็ดหลาบไหม <laughs> เจอกลางโล่ก็ยิงฟรี เอามาอีกเอามาอีก เออ ยิงฟรีไปยิงฟรีไป เรียบร้อยครับผมบรรยากาศการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อชนะแล้วนะครับมันก็จะสุ่มเปิดการนะครับเราก็จะได้พวกเศษของปืนนะครับสะสมครบก็จะได้ปืนใหม่แล้วก็ถ้าเกิดมีปืนนั้นอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเปิดหมดเลยกด Open All ได้นะครับด้านขวาล่างมันจะมีการให้เราดูโฆษณาครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนก่อนนะครับท่านผู้ชมสามารถมาเปลี่ยนให้ที่ตรงนี้นะด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปืน2อันนี้คือจะเป็น2อันแรกที่ท่านผู้ชมมีนะครับเมื่อกี้ผมใช้อันนี้ใช่ไหมคราวนี้จะเปลี่ยนไปใช้อันนี้ครับก็เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งใส่พอดีผมใส่ไปแล้วไง ถ้ายังไม่ใส่มันจะเป็นคำว่า select แบบนี้ แล้วก็คือกดคำว่า select ปุ๊บจะกลายเป็น equip นะครับซึ่งปืนจะเห็นว่าอันนี้ status ไม่เหมือนกันแล้วนะครับแล้วก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยไม่ได้กางโล่แล้วนะครับเห็นไหมแต่ละปืนจะมี skill ที่แตกต่างกันไปแล้วก็สามารถโปรโมทได้เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสะสมตัวเศษของปืนไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มดาวได้ status ก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อก skill เสริมด้วยถ้าเกิดว่าอัปเกรดเลเวลไปถึงแล้ว นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับก็คืออัปเกรดเลเวลเอาเมื่อกี้พูดผิดเมื่อกี้คืออัปเกรดดาวใช่ไหมอันนี้คืออัปเกรดเลเวลครับใช้เงินในเกมสามารถอัปเกรดได้ด้วย ไหนๆก็พูดถึงอาวุธแล้วใช่ไหมครับขอพูดถึงตัวละครไปด้วยเลยกันละกันนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบตัวละครด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันสามารถหาได้จากการซื้อหรือว่าเปิดหมุนสล็อตลอตเตอรี่อะไรเงี้ยมีนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราไปหมุนสล็อตมาเราได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นหมายความว่าเกมเนี้ยมีความเหลื่อมล้ำแน่นอนนะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอัปเกรดตัวละครแล้วก็ปืนไปได้มากน้อยแค่ไหน และเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับไปเล่น Energy War กันละกันเนื่องจากว่าตอนนี้มันเปิดอยู่นะครับไปเริ่มเลยครับ ก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่าด่านนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปทำการเก็บพลังงานนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ skill ดูดิเอา skill ใช้ไม่ได้โหปืนนี้ลั่นรัวมากครับเป็นปืน dual นะฮะคือปืนคู่ครับผม โอ้โหรัวมากเลยอ่ะปืนนี้ reload เร็วด้วยอ่ะแปลงร่างครับผมไม่ใช่แปลงร่างอันนี้เป็นการแยกร่างนะครับ เป็นไง decoy ครับผม เอาดีเอาดี สะใจดีครับผม เก็บพลังงานเร็ว โอเค คือเก็บพลังงานให้ครบ10นะครับแล้วก็หนีเนาะตอนนี้ผมมีพลังงานอันเดียวนะครับแยกร่างดิ อย่างนัวเขาบอกพลังงานเก็บต่อ เฮ้ยนั่นพวกเราเนี่ยว่ะผมยิงผิดคนโอ้โหปืนนี้อย่างดีเลยแต่มันต้องเล่นระยะใกล้ไง มีคนยืนเฉยๆด้วยอ่ะสงสัยเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรครับผมเก็บพลังงานไปเรื่อยแล้วกัน ทำหน้าที่แทนเพื่อน หนีก่อนหนีก่อน ผมว่าบางทีก็น่าจะเป็นบอทนะเหมือนกับว่า ranking ผมต่ำเกินไปอ่ะมันเลยกลายเป็นบอทดูดิเนี่ยบางคนเขาแบบ ค้างไปเลยอ่ะ เอ้ย ยังไงครับลูกพี่ เอาดีปืนผมได้เปรียบนะถ้ายิงใกล้ๆอ่ะผมว่ามันลั่นรัวมากเลยครับ นี่เอาพลังงานก่อน5หน่วยแล้วครับตอนนี้ผมเก็บอยู่คนเดียวเลยเพื่อนไม่รู้ทำอะไรกัน6หน่วยแล้วครับ โอ้ เราเก็บพลังงานอย่างเดียวก็น่าจะชนะละ แยกร่างก่อนศัตรูเริ่มมาละ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหนาย Shorty นี่โหดจริงๆเว้ย โหดกับบอทอยู่แล้วผมอะ <laughs> เก่งกับบอท โอ้ยพลังงานเริ่มเกิดช้าแล้วอะ อันนี้ไงนี่เกิดแล้วเกิดแล้วเก็บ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  โอ้ยมีพลังงานข้างล่างด้วย แสดงว่าเพื่อนเราเก็บไว้แล้วมันตายไงอ๋อมันร่วงมาข้างล่างโอเค ขาดอีกอันเดียวขาดอีกอันเดียว มีข้างล่างไหมข้างล่างไม่มีนะ รอเกิดอีกอันหนึ่งก็จะชนะแล้วผมเก็บอยู่คนเดียวเลยเพื่อนไม่เก็บเลย นี่ไงครบละ แต่แล้วก็หนีนะครับแค่นั้นนะพอละ เพราะว่าหนี10วินาทีก็ชนะแล้วนะครับ รอมันเขาดาวก่อน อ๋อไม่ใช่10วินาที30วินาทีเก็บ10อันแล้วก็รอ30วิ แล้วพลังงานอยู่ที่ผมหมดเลย10อันนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมทำตกและศัตรูเก็บได้เกมก็จะพลิกเลยทันทีนะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะเนี่ยเขาดาวแล้วครับก็ได้ชนะแล้วล่ะ ทีนี้เวลาเล่นจบอ่ะท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้มันจะมีไอตัวมงกุฎใช่ไหมครับมันจะวิ่งมาที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นระบบกล่องนั่นเองหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นติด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 กันได้จนไอตัวนี้กลายเป็นเลขศูนย์แล้วมันก็จะต้องรอเวลาเห็นไหมครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่นได้ตลอดทั้งวันแล้วมันจะมาปลดล็อกไอ้กล่องตรงนี้คำถามต่อมาคือเกมนี้แจกเยอะไหมค่อนข้างเยอะครับมันคือมันจะมีการดูโฆษณานะครับเพื่อที่จะรับรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายบนเนี่ยมี Lucky Spin นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมุนสล็อตในร้านค้ายังมีเลยถึงแม้ว่าจะเป็นการขายของอ่ะแต่ว่ามันก็จะมีแบบดูโฆษณาเพื่อที่จะเปิดกล่องรับ cash ฟรีได้อะไรเงี้ยมีนะเพราะนั้นก็ลองเช็คดูกันแล้วกันนะครับ ของก็ขายค่อนข้างหลากหลายครับมีทั้งปืนมีทั้งเงิน cash มีทั้งฮีโร่มีทั้ง skin อะไรเงี้ยเนาะก็มาเช็คดูได้ ส่วนตัวของลอตเตอรี่ครับอันนี้ต้องใช้เงิน cash อย่างเดียวเราอาจจะไปดูโฆษณาปลดล็อกเงิน cash มาแล้วค่อยมาสุ่มของพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็บริเวณด้านขวาครับมันจะมีอันนี้อยู่อันนี้คือจะเป็นภารกิจประจำวันนั่นเองเห็นไหมครับก็ทำไปครับก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือจะมีตรงนี้นี่อันนี้คือเป็นกระป๋องนะครับเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดู เนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับมันจะบังคับดูโฆษณาครับแล้วมันก็จะเปิดกระป๋องเลย10อันแบบเนี้ยครับ เห็นไหมก็ถ้าเกิดว่าเราสะดวกดูก็ดูกันแล้วกันจะได้รับของฟรีแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงิน cash นะครับสามารถใช้เงิน cash เปิดได้แล้วถ้าเกิดเราดูโฆษณาไปเรื่อยๆเนี่ยครบ10ครั้งเนี่ยเราได้รับของรางวัลชิ้นใหญ่ด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ว่างๆก็เข้ามาดูกันแล้วกันเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวละครเรา ส่วนอื่นๆก็จะมีบริเวณด้านซ้ายบนด้วยนะครับอันนี้คือเวลาเราเล่นเหมือนกับเป็นการเก็บแต้มไปด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าแต้มเราถึงทำที่ตามที่กำหนดนะครับก็สามารถที่จะมากดรับรางวัลเพิ่มเติมได้ และกล่องมันคืออะไรมันกล่องมันคือ Battle Pass นั่นแหละครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยเก็บแต้มจากการเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถมารับของฟรีได้ถ้าเกิดว่าเลเวลมัน up และแน่นอนครับถ้าเกิดอยากจะได้ของมากกว่านี้ก็ต้องซื้อใช่ไหมครับจะเห็นว่ามีตัวละครด้วยนะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าได้รับเศษของตัวละครมาเพียบเลยก็เอาไปทำการอัปเกรดได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันนะครับนอกจากนี้ด้านขวาบนจะมีตัว mission ด้วยก็คือทำภารกิจครบตามที่กำหนดก็จะได้รับไอ้แต้มมงกุฎไปเลย ก็น่าจะมีราวๆนี้นะครับสำหรับเกมนี้ส่วน setting ของเกมนี้จะอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับก็คือจะเป็นรูปฟันเฟืองเนาะสามารถที่จะปรับกราฟิกได้ปรับภาษาได้ซึ่งมันไม่มีภาษาไทยนะครับถ้ามีผมจะรีวิวไว้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ automatic อันนี้คือเวลาเราเล็งไม่ต้องกดยิงเองมันจะยิงให้อัตโนมัตินั่นเองสามารถมาเปิดปิดได้แล้วก็จะมีเรื่องของการเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ Southeast Asia เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันสรุปให้ฟังสั้นๆใครชอบแนว FPS ตัวละครน่ารักน่ารักเล่นแบบไม่ต้องซีเรียสมากเกมนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ